พูดถึงโรงแรมในญี่ปุ่นหวานเชื่อว่าทุกคนที่เคยไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นจะต้องรู้จักแน่ๆเลยค่ะ โรงแรมที่มีชื่อเสียงแล้วก็มีสาขาเยอะมากที่สุดในประเทศญี่ปุ่น นั่นก็คือ APA Hotel ค่ะ APA Hotel เป็นแบรนด์โรงแรมญี่ปุ่นแบรนด์ใหญ่เลยค่ะ มีชื่อเสียงแล้วก็มีสาขาอยู่ทั่วประเทศเลย ด้วยการตั้งราคาที่สมเหตุสมผลเข้าถึงได้ แล้วก็ไม่แพงจนเกินไปค่ะ โลเคชั่นของแต่ละสาขานะคะ อยู่ในจุดที่เข้าถึงได้ง่ายมาก เดินทางสะดวก อยู่ใกล้สถานีรถไฟค่ะ รวมถึงการออกแบบฟังก์ชันในการใช้งานในห้องพักนะคะ ที่อำนวยความสะดวกให้แขกที่มาเข้าพัก ถึงแม้ว่าขนาดห้องพักอาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่ก็สามารถพักผ่อนได้อย่างสะดวกสบายแล้วก็ไม่อึดอัดเลยค่ะ คนญี่ปุ่นถือว่าเป็นชนชาติที่ให้ความสำคัญกับเวลาค่ะ สังเกตง่ายๆได้จากระบบขนส่งสาธารณะต่างๆนะคะ ชินคันเซ็น รถไฟ รถบัสต่างๆเนี่ยมาตรงเวลาแทบทั้งหมดเลยค่ะ อาจจะมีการมาเลทบ้างด้วยอุบัติเหตุหรือสภาพอากาศ แต่ก็ถือเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากๆเลยค่ะ ผู้คนเคารพกับเวลาค่ะ ของทั้งส่วนตัวและก็ของผู้อื่น และในจุดนี้นะคะ APA Hotel ก็ถือว่าเป็นโรงแรมหนึ่งที่ใช้จุดขาย คือการตั้งอยู่บนพื้นที่ที่เดินทางสะดวกค่ะ ใกล้กับสถานีรถไฟ มีระบบการเช็คอินด้วย machine นะคะ ประหยัดเวลาแล้วก็สะดวกในการเข้าพักมากๆเลยค่ะ APA Hotel เริ่มก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 1984 ค่ะ และที่แรกเลยก็คืออยู่ที่เมืองคานาซาวะ โดยช่วงแรกนะคะ เขาวางแผนจะขยายโรงแรมให้ได้อย่างน้อยปีละ 3 สาขาค่ะ จนมาถึงทุกวันนี้นะคะ APA Hotel มีสาขามากกว่า 600 สาขา กระจายอยู่ทั่วทั้งประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะ สิ่งหนึ่งที่เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้แบรนด์โรงแรม APA Hotel นะคะ มีชื่อเสียงสำหรับชาวญี่ปุ่นเป็นอย่างมากก็คือ President ของเขาค่ะฟูมิโกะโมโตยะนะคะ ท่านนี้แหละค่ะ เพราะเธอขยันออกสื่อออกทีวีโปรโมทแบรนด์โรงแรมของตัวเอง จนมีชื่อเสียงโด่งดังมาจนถึงทุกวันนี้เลยค่ะ ลูกค้า 75% ของ APA Hotel ค่ะ ที่จริงก็คือ Businessman หรือผู้คนที่เดินทางเพื่อการติดต่อธุรกิจค่ะ เพราะอย่างที่บอกค่ะ โรงแรมเดินทางสะดวก ด้วยโลเคชั่นของแต่ละสาขานะคะ สามารถเดินเท้าถึงสถานีไม่เกิน 3 นาทีค่ะ ซึ่งถือว่าใกล้แล้วก็สะดวกมากๆเลย APA Hotel ยังเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมสำหรับนักท่องเที่ยว ทั้งชาวญี่ปุ่นแล้วก็ชาวต่างชาติอีกด้วยนะคะ บางสาขาถึงขั้นมีตู้สำหรับแลกเงินไว้บริการเลยค่ะ อย่างสถานที่เที่ยวหลักๆในกรุงโตเกียวนะคะ APA ก็มีสาขาให้บริการเกือบทุกที่เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอัปป้าอากิฮาบาระนะคะ แหล่งศูนย์รวมแอนิเมะชื่อดัง อัปป้าอุเอโนะแหล่งช้อปปิ้งของถูกที่ขาช็อปทั้งหลายไม่ควรพลาดเลยค่ะ อัปป้าชินจูกุ อัปป้าอาซากุสะ อัปป้านิฮงบาชิ อัปป้าชินากาวะ อัปป้าลปปงกิ และอัปป้ากินซ่าค่ะ เรียกได้ว่าอัปป้านะคะ กระจายให้บริการอยู่ทุกที่เลยค่ะ แต่ไม่ว่าจะเลือกไปพักอัปป้าสาขาไหนนะคะ มาตรฐานและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ก็มีให้พร้อมเหมือนกันทุกสาขาเลยค่ะ นอกจากสาขาในประเทศญี่ปุ่นแล้วอะอัปป้าก็ยังมีสาขาที่อเมริกาและก็แคนาดากว่าอีก 40 สาขาเลยนะคะ APA Hotel อะถือเป็น Pride of Japan เลยค่ะ เป็นความภาคภูมิใจของคนญี่ปุ่น และถือเป็นเอกลักษณ์ของความเป็นญี่ปุ่น ที่เป็นที่รู้จักสำหรับนักเดินทางทั่วโลกเลยค่ะ และแน่นอนค่ะ หากใครกำลังวางแผนไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นนะคะ อย่าลืมนึกถึง APA Hotel นะคะ และสำหรับใครนะคะที่อยากรู้เรื่องราวเรื่องโรงแรม ความพิเศษความ unique ของแต่ละสถานที่ อย่าลืมกดติดตามช่อง Hotel Matter ไว้นะคะ